สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ รอบนี้ก็เหมือนเคยมารีวิวหนังสือม้าสีหมอกค่ะงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะคะ เด่นหน้าปกงวดนี้ค่ะ อาจารย์แม่ตะเคียนทองให้โชคให้เด็ดสรุปที่ 4 นะคะ 40 43 44 49 ค่ะ ล่าง ให้เด่น 7 7 1 7 2 7 4 7 6 7 0 ค่ะสิทธิ์อาจารย์หนู ให้ 1 บนนะคะ 1 กับ 5 ค่ะ ล่างให้เด่นที่ 4 ล่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ งวดที่แล้วหน้าปกเขาก็ไม่เข้านะ ทั้งบนทั้งล่างเลย ดูข้างในเล่มกัน3 ตัวงวดนี้147ม้าสีหมอกต้องมาสักตัวหนึ่ง งวดที่แล้วค่ะหลุดนะ งวดที่แล้วหลุดถ้าตามคาดงวดนี้ต้องมา665หลุด ที่16 เดือน 10 67 147ย้อนหลังเขา ถ้าเขาหลุดเขาจะมานะคะถ้าหลุดก็จะมานะคะ จะไม่สองงวดติดนะ งวดนี้ต้องมาสักตัวหนึ่งนะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเลย หน้านี้ หมาสีหมอก1 กับ 4นะคะวิ่งบน1นะคะ12 19 42 49ค่ะล่าง2นะคะ21 26 51 56ค่ะ งวดที่แล้วให้6นะคะ เข้าแค่ตัวเด่นเนาะ ม้าสีหมอก7เต็มเป้า071374ค่ะ หน้านี้หลุดนะคะงวดที่แล้วหน้านี้อีกหน้าหนึ่ง งวดไหนเข้าเดี๋ยวแอดมาเทียบให้157เด่นสุดหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วค่ะ65 65ติดที่บนนะคะ นี่มีเข้าด้วย หน้านี้ งวดนี้ค่ะ หนึ่ง ญาติผ่านไปนะคะ นี่ตรงนี้ก็เข้าอยู่นะ งวดนี้ค่ะ1457ค่ะ4นะคะ40 42 44 47ค่ะ ล่าง50 51 54 56ค่ะ เข้าแค่ตัวเด่นนะงวดที่แล้วล่างก็ให้9มา59ให้69คือ4 เมตรงวดนี้ค่ะ318 12 18เจ้าแม่ตะเคียนเงิน47171งวดที่แล้วไม่เข้านะคะหน้านี้ ศิษย์อาจารย์หนู วิ่งบน0ค่ะวิ่งล่าง3ค่ะ วิ่งบนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะแคปไปดูได้ค่ะบนล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ร้อยโอ้ย เข้าทั้ง6 6 5เหรอ ตรงนี้เข้านะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเข้า2ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆด้วยนะหมด เขาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ไม่เข้าไม่ค่อยบ่อยหรอกมั้งตรงเนี้ยก็ได้ แล้วแต่งวดเนาะ งวดนี้ค่ะแคปไปดูได้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของเขาบนล่าง หน้านี้ค่ะ อาจารย์เก๋า แนะวิ่ง1นะคะ1 2 1 8 4 2 4 8ค่ะ สรุปล่าง7 7 1 7 4บน1 2 1 9 1ค่ะ ท้ายเล่ม ม้าสีหมอกกลั่นกรองจากทีมงาน ชุด2ตัวบน ข้อมูลชุดบนนะคะ 41 45 75 54 64 09 ค่ะ ถ้าเขาเข้าเขาชอบเข้า ท้ายสุดเลย อ๋อ ว่าแล้วแอดก็ชอบดูตรงนี้เหมือนกันนะ2ตัวบน 56 59 ค่ะ ติดทั้งบนทั้งล่างตรงนี้ถ้าคนดูก็จะชอบดูมากเลย หลัก10บนหลักหน่วยบน แคปได้ค่ะ ตัวหนังสือเล็กๆไปขยายดูได้ค่ะ ข้อมูล2ตัวล่าง ข้อมูล2ตัวบนประมาณนี้ค่ะ งวดนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ค่ะ ท้ายเล่มค่ะ ปกท้ายเล่ม สีสันสวยงามอยู่นะ ใส่ยังไงให้เต็มจอเนาะ ลิขิตโชคบน2กับ7นะคะ ล่าง1กับ5นะ บางคนก็จะชอบดูแค่ตรงท้ายของลิขิตโชคว่า2กับ7อ้างว่าที่แล้วก็ให้5กับ6ล่างก็3กับ9นะคะ ลิขิตโชค มี6 5 6 6 5ไม่มีเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อ้าวท้าย ม้าสีหมอกงวดนี้ค่ะท้ายปก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ